มีทั้งเงาะมีทั้งมังคุดแหละครับผมสละก็มี เงาะ5 โล 300เอ้ยมังคุด300แล้วก็3 โล 100เงาะโรงเรียน พี่ขออนุญาตนะอะไรนะ
สบายเลยครับ
จ้า2 โล 100นี่ครับ ทัศละสุมาลีนะครับ3 โล 3 โล 200โลละ70นี่จ้ะโอเคนี่คือราคาขายปลีกนะครับผม ก็คนก็มาเที่ยวก็แวะมา ซื้อขาออกจาก จันทร์เนาะอ๋อนี่พี่เขาจะแกะให้ดูให้ชิมเลยนะ แบบนี้เลยครับผม สวยๆแน่นอนครับผม อร่อยแน่นอน หวานเจี๊ยบพี่ อร่อย ยังตับเลย พี่ขอบคุณมากครับ มาได้เลยนะ
ครับ
สวยๆเลยครับมังคุดเนี่ย กำลังดีนะครับผม กัน
ถ้าก้านยาวก็200
อ๋อกันยาว200นี่กันยาว ชะนีล่ะพี่
นี่ก็มี120 บาท
120 บาทเนาะโอเคโอเค พี่ฝากร้านให้หน่อย
ครับยังไงถ้าผ่านมาก็ฝากด้วยนะครับร้าน 12ร้านคอปเตอร์นะครับ
ฝาก ครับผม ร้านคอปเตอร์เนาะ
สังเกตง่ายๆร้านจะอยู่ตรงข้ามกับโฮมเซรามิกครับผม
นี่นะครับผมโอ้ดูเซรามิกนู่นนะครับผม น้ำทั้งนั้นครับผม นี่ก็เข้ามาชมได้ครับหมอนทอง120 บาทนี่ อันโลละ100ครับชะนีพวงมณีโลละ100ครับผม อันนี้ก็3 โล 100มังคุดดำครับผม นี่3 โล 100ครับสุมาลีแบบร่วงนะ เงาะโรงเรียนก็มีครับผมนี่2 โล 100ครับผม ทุเรียนก็แกะได้เลยนะครับให้แกะ กรีดเป็นภูๆก็ได้นะ นี่ครับผม นี่หมอนทอง ข้างในโลละ100ครับผม ตอนนี้ทุเรียนออกเยอะมังคุดออก อำเภอท่าใหม่ครับผมจันทบุรีนะนี่ขา ออกจากจันทบุรีเป็นของฝากของอะไรนะครับผม เป็นร้านของฝากข้างทางนะ นี่จ้ะ ก็ลุงน้อยก็เข้าไปที่สวนนะครับก็มีทุเรียนแบบ ให้ชิมที่สวนเลยนะครับก็มีนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ ก็ไปชม คลิปก่อนหน้านี้ของลุงน้อยได้นะลุงน้อยพาไปหลายจุดนะครับที่ระยองแล้วก็จันทร์นะครับผมทุกท่านนะครับใครมาเที่ยว จันทบุรีก็อย่าลืมมาแวะซื้อที่ ข้างทางละร้านของฝากนะครับผมมีเยอะแยะมากมายครับผมของสดๆใหม่ๆทั้งนั้นผม จะลวกสะดวกสบายนะครับโอเคครับผมก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผมก็ อาจเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ